อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในดวงนะครับ คุณจะรุ่งหรือร่วงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีกุมนะครับ แต่ถ้าคุณรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว ราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นการดูลัคนาราศีเกิดจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่านะครับ กับการดูราศีเพียงเพียวๆนะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนจะได้รู้ต้นทุนและสตอรี่ต่างๆในดวงชะตาของเราอย่างละเอียด ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยครับว่าคุณ จะรุ่งหรือร่วงในเดือนสิงหาคมนี้ครับ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณคือตำแหน่งของดาวราหู โคจรตกในเรือนปุตตะแปลว่าการทำเรื่องใหม่ๆ การทำสิ่งใหม่ๆอยู่ในเรือนนี้มันเป็นเรือนของธาตุลม ฉะนั้นสตอรี่ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะต้องเดินทางหรือว่าไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ประการใด คุณอาจจะทำงานใกล้ชิดลูก ใกล้ชิดบุตร หรือทำงานใกล้ชิดบริวารลูกน้องมากมายเลยในช่วงเวลานี้ หรือเป็นห่วงเป็นใยนะครับในเรื่องของคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือลูกน้องก็ได้ ถือว่า ชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะไม่มีอะไรให้น่าซีเรียสหรือน่าวิตกกังวลและสิ่งสำคัญคือดาวพระเกตตอนนี้ก็ทับลัคนาของคุณด้วยในเดือนสิงหาคมนี้ฉะนั้นการที่ดาวพระเกตทับลัคก็แปลว่าจะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับตัวของเราแต่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เป็นบวกหรือเป็นเรื่องดีๆสำหรับตัวของเราอย่างแน่นอนบางคนอาจจะถูกหวยบางคนอาจจะมีโชคลาภบางคนอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือบางคนอาจจะได้ไป สถานที่โบราณเก่าแก่บางคนอาจจะได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ หากมองถึงในเรื่องของตำแหน่งการงานคนที่เเกิดในราศีกุมตำแหน่งดาวอังคารหรือดาวการงานของคุณก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยฉะนั้นในสตอรี่ตรงนี้สำหรับคนที่ยังทำงานอยู่การงานของคุณตอนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาหรืออย่างน้อยมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณทำงานมาในสักระยะหนึ่งจากจุดเดิมจากจุดเก่าที่คุณทำอยู่โอกาสที่จะได้ปรับได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณ ทดลองงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการปรับ profession หรือปรับตำแหน่งปรับความมั่นคงในชีวิตจากทดลองงานอาจจะกลายเป็นพนักงานประจำก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะ อยากจะหางานใหม่หรือจะทำธุรกิจอาชีพใหม่ๆก็ถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นการทำที่ลงตัวเลยทีเดียวหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานขายของนะครับความสำเร็จของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ดีอย่างแน่นอนถือว่าค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการเงินเป็นอย่างไรบ้างคนที่เกิดในราศีกุมตำแหน่งการเงินของคุณคือดาวพฤหัสนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนของโชคลาภหรืออยู่ในเรือนของลาภะของคุณถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับฉะนั้นการเงินของคุณตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้มาจากหลากหลายช่องทางบางคนอาจจะได้มาจากเรื่องงานบางคนอาจจะได้มาจากการลงทุนบางคนอาจจะได้มาจากการขายทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายที่ขายหุ้นขายตึกขายคอนโดต่างๆเชื่อว่าถ้าคุณอยากขายในช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างแน่นอนถือว่าค่อนข้างโอเคเลยและที่สำคัญตำแหน่งดาวพฤหัสนี้เป็นเจ้าเรือนของ ลาภะด้วยแสดงว่ามีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เหมือนกันนะครับถ้าเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะได้หรือขอความช่วยเหลือจากใครบางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยเช่นกันถือว่าทั้งตำแหน่งการเงินและก็ตำแหน่งของดาวโชคลาภถือว่าให้คุณสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยในช่วงประมาณต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยอาจจะไม่ดีนักนะครับเพราะว่าตำแหน่งของคู่ครองตกเรือนอรินะครับและก็จะมีตำแหน่งของดาวเสียมาทับในดวงของคู่ครองด้วยฉะนั้นคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ชีวิตก็ต้องระมัดระวังความไม่ลงรอยนะครับอาจจะมีปัญหาถกเถียงกันทะเลาะกันหรืออาจจะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะสนทนาโอภาปาศัยมากเท่าที่ควรหรือต่างคนต่างอยู่อยู่ไกลกันคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะครับหรือไม่ก็ตำแหน่งแฟนคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องสุขภาพต่างๆก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นหลังจากพ้นกลางเดือนสิงหาคมนี้ปัญหาเรื่องความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตเนี่ยน่าจะดีหรือว่าน่าจะเสียน้อยลงนะครับยังไงก็คงเหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองยังไงก็ ต่อสู้แล้วก็ทำ ทำแบบหูทวนลมนะครับอย่าไปฟังอย่าไปซีเรียสอย่าไป คิดเป็นตุเป็นตะผมว่าถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดหรือคนที่กำลังดูอกดูใจกับใครบางคนอยู่ในช่วงนี้ถือว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างความไม่มีเวล่ำเวลาที่จะพบปะจะเจอกันหรืองานอาจจะเยอะหรืออีกคนอาจจะยุ่งอะไรประมาณนี้หรืออาจจะมี เอ่อเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดความระแวงเกิดความสงสัยเกิดความไม่ไว้วางใจนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ปัญหามันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดคุณอาจจะคิดไปเองหรือติดต่างไปเองโดยที่อาจจะยังไม่ได้มีต้นสายปลายเหตุมาให้คุณได้รับรู้แบบเจาะลึกจริงๆก็อาจจะคิดไปน้อยอกน้อยใจไประแวงไปนะครับอยากจะให้คุณอดทนกับคนปัจจุบันหรือคนที่คุณโฟกัสอยู่ทุกคนมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆปัญหาใหญ่ๆแต่ถ้า เอาหูไปนาวตาไปไล่อย่าไปโฟกัสในเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคหรือการที่มันหยุดพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณผมว่าตัดทิ้งไปได้บ้างมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณฉะนั้นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจให้รอหลังจากพ้นกลางเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องราวต่างๆมันน่าจะโอเคหรืออย่างน้อยมันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้นั่นก็คือ อย่าเพิ่งลงทุนกับคนอื่นแต่ถ้าคุณลงทุนด้วยตัวเองหรือธุรกิจของตนเองก็แล้วไปนั่นคือไม่ได้มีอุปสรรคหรือมีปัญหาแต่ถ้าคุณจะต้องลงทุนกับคนอื่นกับผู้อื่นผมว่าตอนนี้ชะลอไปก่อนอย่าเพิ่งที่จะไปลงทุนเพราะเกรงว่าลงทุนอะไรไปแล้ว รายได้ กำไรผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คิดหรืออย่างน้อยอาจจะเอาเงินไปละเลงไปละลายมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรฉะนั้นการลงทุนกับคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่ยังไม่น่าจะเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพตอนนี้ตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณถือว่าค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวถือว่าปัญหาสุขภาพของชาวราศีกุมไม่น่าจะมีอะไรนะครับหรืออุบัติเหตุร้ายแรงอะไรก็ยังไม่เกิดแต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรืออย่างน้อยอาจจะต้องเอ่อไปรับยาที่โรงพยาบาลไปปรึกษาหมอให้ตรวจดูอาการตามรอบนะครับตามหมายนัดก็ไปตามปกติแต่เชื่อว่าเรื่องสุขภาพไม่น่าจะเป็นเรื่องที่รุนแรงหรือน่ากังวลใจแต่ประการใดนะครับฉะนั้นคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมผมให้คะแนนดวงคุณจะรุ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเพราะถือว่ามีจุดที่ลงตัวในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภหรือเรื่องของตนเองถือว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเริ่มให้คุณสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนฉะนั้นคะแนนที่ให้ไว้ไม่ใช่คะแนนที่เกินเลยความเป็นจริงอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณอยากจะรู้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี Line poomastro ห้าเก้า นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ